แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
แบบอะไรลืม
Block Tower ครับไปเลย
โอเค ไปเลยวันนี้มาเล่นกับพี่เอฟซี
map นี้มันเป็น map แนว obby
อันนี้ไง โอ้โหยืนเรียงใหม่ได้ไหมเนี่ย
map นี้มันจะเป็นแนว obby ครับ แล้วมันจะมีอุปสรรคมา มารบกวนเราระหว่างเล่นแล้วมันจะมีที่หลบภัยอยู่ครับ
โอ้ดีอะ
มันมีที่หลบภัยอยู่นะมามีครับ
น่าสนุก ตรงไหนแบทแบทรอด้วยดิ
ไม่รอ
โอ้ยเกือบตกแล้วไม่ตก
ด่านนี้มามีเล่นไม่ได้แน่เลยแต่หนูเล่นได้
ตรงตรงนี้ไปยังไงอะแบท
หนูไปเป็น
แบทแมนตรงนี้ไปยังไงบอกหน่อย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูทำให้ทีหลังแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปก่อน
อ่ะตก
สึนามิมันจะมาแล้ว สึนามิคืออะไรอันนี้ คือ อะไรเลเซอร์สีขาว กลายเป็นการฆ่าครั้งเดียว
ขอบคุณค่ะ ใครยังไม่ติดตามน้องฝากด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยมันมีที่หลบภัยด้วยมันมีหนูเข้าที่หลบภัยแล้วโอเคหนูหนูเข้าที่หลบภัยแล้วหนูทำได้
โอเคครับ
ทำให้
เดี๋ยวมิไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมีให้เล่น
หนูเข้าที่หลบภัยแล้วเนี่ยหนูทำให้
ใครยังไม่ติดตามน้อง
เร็ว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 
ฝากด้วยนะคะ
เฮ้ยมีคนเล่นโปรเขาลอยฟ้าได้อะจริง แล้วมาปักตรงนี้ มาทำให้ทำให้ทำให้มา มันจะแกล้งเรามันจะมีตรง
แบททำไมแบทใส่ชุดพระมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่มันขึ้น ห้ามเดินห้ามแกล้งหนูนะ ห้ามแกล้งหนูนะทำ
แล้วไม่ไปต่ออ่ะแบทไม่ไปต่ออ่ะ
ถ้า มันเป็นที่หลบมันจะมีสึนามิมา
ไม่ตอนนี้สึนามิมาเหรอ
ไม่มาเอ้ยตอนนี้
อ่ะไหนบอกทำให้เนี่ยตกอีกแล้วเนี่ย
อ้าวก็มันยากมาเล่นในโทรศัพท์ อันนี้คือสึนามิอะไรเขาบอก step ลื่นมากระวังนะอ๋อแค่ลื่นแค่เดินลื่นเฉยๆอันนี้แค่ลื่นเฉยๆเฮ้ยลื่นตก
ครับ
ตาย
อืม
มันลื่นอ่ะ
อ้าวโอ้โห
มัน มันลื่น
ไม่ไปไหนเลยอะ
เหมือนกัน หนูหนูตายเมื่อกี้อ่ะ มันลื่นอ่ะ
เมื่อไหร่พื้นที่ลื่นจะหายไปเนี่ย
โอเคหายแล้ว
ว้าย
ว้า เฮ้ยมันมีมามี
ครับ
ครับมามี
ไปไหนตรงนี้ไปยังไง
มันมีบันไดล่องหนอยู่ตรงนี้แล้วเราปีนตรงนี้ได้มันมีบันไดล่องหน
อ๋อ
เฮ้ยหนูตายอ่ะ
เอาเมื่อกี้แบทไปที่หลบภัยแล้วทำไมแบทมันเริ่มต้นอยู่แล้วอะครับ
อ้าวหนูตกค่ะหนูไปต่อ
โอ้ย นี่ยังไม่ไปถึงไหน
ขอให้ สึนามิที่ไม่ใช่อะไรที่มัน จะเลื่องลงมานะเพราะว่าขออันที่แบบ จะทำให้ตัวเราเปลี่ยนแปลง บางส่วนหายไปหาพัก
เอ้า ไม่ดูประตู
บางส่วนหายไป
ยังไม่ไปไหนเลย
เลือดจะลด อุ๊ย อุ๊ยชิ้นบางส่วนหายไป มีของชิ้นบางส่วนหายไป
โอ้ย
I know โอเค no เฮ้ยตก เมื่อกี้มีคนที่ไหนไม่รู้พูดว่าอะไรไม่รู้ หนูถามว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เขาพิมพ์ว่า no
<laughs> ตกกันที่เดียวกันหมดเลย ดูสิใครจะได้ไปไกลมากที่สุดนะ
ต้องตั้งใจเล่น
โอ้ย ตั้งใจแล้ว
ขอให้ได้ สึนามิที่แบบ อยู่ในตัวเราอ่ะ ก็ไม่มี ไม่มีเลือดลดอ่ะ
อันนี้คำเตือนคืออะไรแล้ว อ่านไหมครับ นี้มันจอเล็ก
อ๋อ อ๋อกระโดดช้า
กระโดดต่ำ
กระโดดช้าเฉยๆ แค่กระโดดช้าโอ้โหหนูอยู่ด่านนี้มันต้องกระโดดอ่ะ
แค่ obby ธรรมดาก็ยากแล้วนี่มีอุปสรรคอีก โอ้ยอะ โอ้ย
แต่ระดับหนูง่าย เล่นไหวเนี่ย กระโดดได้แค่เนี้ย
โอ้ย เด็ดไม่ต้องกดพิมพ์แล้ว
ทำไมอะหนูอะ
ขี้เกียจตัดคลิป
เมื่อกี้เห็นพี่ ไม่ใช่พี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไปกันไกลแล้ว
มาถึงที่พักแล้วเนี่ย
นะ
ทุกคนมายืนบนที่พักกันหมดอะ
เราไปก่อนเลยนำหน้ากันไปก่อนเลย
ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณหาแม่คุณจะได้รับของขวัญเขาบอก คุณฉัน คุณฉันฉัน
แบทเดี๋ยวแบทเล่นตรงนี้มีหน่อยนะ
คุณฉันฉัน อะไรอีกมันมีบันไดแล้วโหหนูบอกแล้ว
นั่นแหละมันไม่ทำไม่ได้ อ่ะทำให้หน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าตกคือไปเริ่มใหม่เลยใช่ไหม
ใช่อะ เดี๋ยวหาที่พักก่อนเวลาจะหมด มันมีเวลาบอกด้วยว่ามันจะมาตอนไหน
โอ้ยรอดแล้วได้แล้วแบท
หนูเจอที่พักแล้ว อุ๊ยเจอที่พัก เจอที่พักอุ๊ยเมื่อกี้กับตกหาได้ยัง
โอเคแบทแบทไม่เป็นไรไม่ผ่านแล้ว
บอกแล้วมันมีบันได กดตรงนี้มันจะได้หนักขึ้น
มันจะมีอุปสรรคอะไรอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยอุปสรรคมาแต่มันสุ่มอุปสรรคอยู่
อ้าวอุปสรรคคืออะไร
คืนมืดคือตอนมันจะมืด
มอง อ๋อมองไม่ค่อยเห็น สีขาวๆโดนได้ไหม
โดนไม่ได้
โดนแล้วเลื่อนรถใช่ไหม
อย่า เกือบตายเมื่อกี้
โอ้แค่สว่างสว่างก็เล่นยากแล้วเนี่ยมืดมองไม่เห็นเลย
อุ๊ย หนูตายแล้วพี่ เอฟ ซี เขาหลอกเมื่อกี้หนูตายพี่เขา เอฟ ซี เขาก็ตั้งใจกระโดดลงมาเพื่อเพื่อที่จะกลับมาหาหนู
ไปไหนเนี่ยมองไม่เห็นนะ
มาเดี๋ยวหนูไปหามามี
ไม่เอา
หนูเริ่มใหม่อยู่
อุ้ยมีร้อยสว่างก่อนดีกว่า <laughs> กลัวตาย
อุ๊ย
เออ
หนูเดินมาผิดฝั่งมั่วซั่วเลย
เอ้า ไม่มีอะไรแล้วมันเมียงอยู่อ่ะ
ต้องไปต่อถึงอ๋อ
ไปทางไหนอ่ะ
มันเป็นพื้นร่องหนมันเดินได้
อ่ะแล้วจะเดินไปไหนอ่ะอ๋อ
พูดจริง ด่านที่มันมีอยู่อันนั้นมามันมีน่าจะเล่นไม่ได้หนูว่า
อืมใช่มันไม่ได้
แต่หนูทำได้
ไหนกระโดดยังไงอ๋อได้ละได้ละ
มีคนพิมพ์ว่า เค เอฟ ซี พี่แบทครับ แต่เขาก็พิมพ์
อืมพี่เอง
ว่า เอฟ ซี จริงๆเขาพิมพ์คำว่า เอฟ ซี กลับมา
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าสึนามิมา มามิสึนามิมา เฮ้ย
เออมันเป็นโอ้ยเกือบเกือบ
และฝนตก หาที่พักเอ้ยอยู่บนนี้
มันไม่อยู่ใกล้มีแล้ว
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยอยู่ตรงอยู่มันมีหลังคาอยู่ เอาเลือดก็ลดแล้วเนี่ย เฮ้ยที่พักที่พัก หนูเจอที่พัก พักโอเคดีนะหนูเจอที่พักทันอ่ะ มันไม่ดูอยู่ตรงที่พักอะดีนะให้กันหนูไม่ทันอ่ะ
โอ้ย เล่นยากอ่ะ
โอ้โหมามีดูดิ เคยมีช่องคนหนึ่งขึ้นไปข้างบนสุดอ่ะ
อือหืออ่ะตกอีกแล้ว
โอเคหนูอยู่ตรงที่พักแบบนี้สนุกไหม
ไปไหนเลยอ่ะ สนุกดิ
โอเค
แต่เนี่ยเกิดกัน
เกิดกันลูกค่ะเอ้ย
แล้วเขาไปทางอื่นกันได้ด้วยเหรอเขาเดินไปทางนู้นได้ด้วยเหรอ
ทางนั้นไม่รู้ ใส่เขาเล่นโปร
ลูกโป่งฟรี
จริงเหรอฟรีเหรอ
เนี่ย อ๋อเขาแค่เข้ามาเดินเล่นเฉยๆเข้าไม่ได้
แล้วคนที่เขาเข้าเขาเข้าได้ไงถามเขาดิ เฮ้ยเวลาจะหมด ขอให้สุ่มได้อะไรที่อยู่ในตัวเรา
อ้าวพี่ออร์แกนเขา
จอยมา
จอยมาเหรอ
เฮ้ยมืดโอ้โหมืดได้อยู่ เดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะสิ
พี่ออร์แกนยังอยู่ในนี้ไหมคะ
ไอ้อุ้ยมีที่พัก อุ้ยตก ไปไกลแล้วตก มันมืดอะมามี อ๋อที่เขาบอกว่าเดินเล่นทำไมหนูเดินได้อะ
ยังไม่ดังค่ะ
มันมีจุดที่เขาบอกให้เดินเล่นทำไมหนูเดินได้เนี่ย เนี่ย เฮ้ยลูกโป่งเขาบอกหาสี หาสีที่มีเขา สีน้ำเงินเจอแล้วน้ำเงินหนึ่ง
ไม่ไปไหนเลย
น้ำเงิน น้ำเงิน เรียงลำดับสี
โอ้ ตกเรือ
เขาไม่ทำ quest ถ้าเกิดทำ quest เราจะได้ลูกโป่งฟรี
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย